ปกติแล้วชอบแต่งตัว
เสียงเหมือนผู้ชายมากเลย ครับผมพี่จอยวันนี้
เพิ่งถอดเข็มน้ำเกลือมา
<laughs>
ปกติแล้วชอบแต่งตัวแนวไหนคะ
ปกตินะฮะ
เช็ดเหงื่อก่อนไหมอะ
เช็ดให้หน่อยได้ไหมล่ะเราเล่นเราเล่น
ค่ะ
เราไม่ใช้เราไม่ใช้งานคนป่วยนะฮะ
เออ
อ่ะครับผมปกติชอบแต่งตัวแนวไหน
ค่ะ
ก็ปกติแต่งตัวหลาย ๆ แนวแล้วแต่แล้วแต่ว่าวันไหนไปไหนอะไรเงี้ยฮะแต่ปกติเดี๋ยวนี้ชอบพวกรองเท้าผ้าใบ
ค่ะ
sneaker อันนี้ไม่ได้พูดไม่ได้พูดเอาใจงานเลย
อืม
แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้จะชอบพวกรองเท้าผ้าใบมากจริงๆครับผมกับรองเท้าใส่กับกางเกงขาสั้น
ใช่
กางเกงขายาวมันมันได้หมดนะฮะ
แปลว่าถ้าเกิดว่าเป็น item แบบในการแต่งตัวนี่คือแบบให้ความสำคัญกับรองเท้ามากที่สุดไหมอะ
จริง ๆ ถ้าเกิดไปดูที่ห้องเนี่ยจะเห็นว่ารองเท้าเยอะมากนะรองเท้าเยอะกว่าเสื้อผ้า เยอะเยอะที่สุดเลย
ค่ะ
ครับ
ในฐานะที่ชอบรองเท้าผ้าใบคิดว่ารองเท้าผ้าใบที่ดีที่ตัวเองชอบนี่คือเป็นยังไงคะ
หนึ่งเรียกว่ามันต้องใส่สบายครับ บางทีเราบางทีเราแบบ เดินผ่านเห็นรองเท้าสวยๆเงี้ยฮะคนที่มันชอบรองเท้ามันจะวิ่งเข้าไปหาอยู่แล้ว
อืม
จะวิ่งเข้าไปหารองเท้าก่อนอยู่แล้วแต่ว่า อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เราเลือกซื้อเนี่ยคือ เราต้องลองก่อนรองเท้ามันเป็นอะไรที่ต้องลองก่อน
ถูกต้อง
ถ้าเกิดจู่ๆจะมีคนอเล็กเนี่ยเห็นรองเท้าคู่หนึ่งสวยมากเลยเดี๋ยวซื้อให้เขาไหมโทรบอกอเล็กบอกมันไม่ได้ เพราะว่ามันต้องลองต้องลองก่อน
ถึงจะมีคนซื้อให้ก็ไม่ได้ด้วย ต้องลองก่อนด้วยอย่างนี้
ใช่เรา เรา เราซื้อ
เออ
เราซื้อเองได้
โอ้โห
ไม่แต่ว่าถ้าเกิดซื้อให้เอาครับ แต่ว่าแต่ว่าขอไปลองก่อน
แล้วพูดถึงรองเท้า K-Swiss บ้างวันนี้ใส่มาด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม อ่า วันนี้ต้องขอบคุณ K-Swiss มากๆเลยฮะ ให้สีขาวมา เพราะว่าเพราะว่าเล็กชอบรองเท้า สีขาวมันใส่ได้ทุกชุดใช่ไหมฮะก็ก็อะไร
ที่เอ๊ะ
ครับก็มันเป็นรองเท้าที่ใส่ง่าย
ค่ะ
แบบแล้วก็ใส่สบายด้วย ใช่ชอบมากขอบคุณ K-Swiss มากครับผม
เอาเลยค่ะ โอ้โหผู้บริหารตบมือให้เลยอะตบมือนิดนึงค่ะ
อ้าว ขอบคุณครับ
จอยก็ชอบนะคะ
ก็ใส่อยู่ไม่ใช่หรอไง
ใช่ใช่ค่ะ ไม่ก็อยากจะแบบพูดถึงผู้บริหารบ้างไง
อ๋อโอเค
เอางี้ดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะ K-Swiss ใจดีมากๆเลย เพราะว่ามีรองเท้ามาแจกด้วยกัน 3 คู่นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นขออาสาสมัครในการเล่นเกมกับคุณอาเล็กธีรเดช3คนค่ะ
เราไม่ควรใช้คำว่าอาสาสมัครฮะอาสาสมัครมันดูเป็นการทำบุญมากๆ แต่อันนี้ อันนี้คือขึ้นมาเอาของรางวัล
เป็นตัวแทนเป็นตัวแทนเป็นตัวคือมันมันมันบางทียากเหมือนกันนะในการจะเชิญชวนคนขึ้นมาเล่นเกมไม่ใช่เรื่องง่าย
อันนี้เข้ามาของรางวัล รองเท้ามันไม่ต้องคิดมากป่ะฮะ
อะไรงั้นใครใครอยากเล่นเกมกับเราบ้าง
อ่ะ สามคนยกมือเลยเดี๋ยวชี้อ่ะมาคนแรก ยกคนแรกสองอีกคนนึงเอามือลงก่อนเอามือลงก่อน เอามือลงก่อน ด้านนี้สองคนแล้วหนึ่ง
ฝั่งนี้อ่ะ
สองเอามือลงก่อนหนึ่งสองสามผู้ชาย นั่นแหละเราอะใช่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 
อันนี้เลือกแล้วนะคะสามสามท่านบนเวที วิธีการเล่นเกมนะคะ ขออุปกรณ์นิดนึงค่ะ เราจะมีไม้เทนนิสนะคะ แล้วก็ลูกเทนนิสพร้อมกับกล่องใช่ไหมคะ
ครับ
คุณอเล็กอยู่ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณอเล็กนะคะเดาะลูกเทนนิส ให้เข้ากล่อง K-Swiss ทางด้านนี้ อันนี้ชื่อชื่ออะไรคะ
ชื่อเบสครับ
คะ
เบส
เบสนะคะ เบสจะต้องรับลูกของคุณอเล็กให้ได้ มั่นใจไหมจ๊ะเบสว่าจะรับได้
ต้องมั่นใจ
มั่นใจ ถามเล็กดีกว่าเล็กมั่นใจไหมคะว่าจะทำให้เขาได้รองเท้า เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่เข้าอดได้เลย
เล็กซ้อมมาแล้วครับ
ซ้อมที่ไหน
เมื่อกี้เล็กซ้อมมาแล้ว
แล้วเข้าไหม
ขึ้นอยู่กับคนรับครับผมไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมเลย ต้องขึ้นอยู่กับคนที่รับ
อ่าถ้าถ้าอย่างนั้นขอให้โชคดีนะคะ ขอให้โชคดีทั้งคู่ค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวข้างล่างมานับถอยหลังพร้อมๆกันนะคะห้าสี่สามสองหนึ่ง
ลูกนี้พูดเลยว่าต้องชมอเล็ก <laughs> ล้อเล่นรับเก่งมาก ครับผม
ยินดีด้วยนะคะคุณเบสจะรับรองเท้าที่จุดลงทะเบียนนะคะ คนต่อไปเชิญเลยค่ะ ชื่ออะไรคะ ไม่ คะ ไม่ค่ะ ไม่นะคะ ไม่มั่นใจไหมจ๊ะว่าจะรับได้ มั่นใจค่ะ มั่นใจทำเสียงให้มั่นใจนิดนึงมั่นใจไหมคะ มั่นใจค่ะ มั่นใจค่ะ.